ครับที่ผมบอกมานี่พี่น้องนี่สงสัยอิหยังบ่
บ่มีหยังเนาะ
เอา ปูมีเลยสงสัยอิหยังบ่
บ่ผมก็บ่สงสัยหยังดอก
เออทั้งยานางยาจิมหมู่เนี่ยสงสัยอิหยังบ่ที่ผมบอกในประชุมมามื้อนี้
เขาบ่สงสัยดอกแล้วแต่พอกำนันสิพาเฮ็ดพาสร้างต่อ
ครับผมแล้วที่นี่ครับผมมีเรื่องหนึ่งนะครับที่บอกกับพี่น้องอยู่เดี๋ยวนี้ครับเพื่อผมสังเกตเบิ่งนี่ได้ยินข่าวทั้งทั้งสังเกตเบิ่งนะครับพี่น้องนี่รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้กำลังพากันเป็นบ้าหวยหลายอยู่นะครับพากันไปเอาหวยเอาเบอร์นี่รู้สึกว่า เออถือพี่หลอกก็มีนะครับถือพี่หลอกมากก็มีเอามาแล้วก็บ่ถือนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะไปงมงายเขาจะไปหลงงมงายในเรื่องหวยเรื่องเบอร์นะครับ มันมันเป็นสิ่งที่บ่ดี ครับก็อีกอันหนึงนะครับก็เดี๋ยวนี้ผมได้ยินข่าวนะครับว่ามีผีปอบเขาอ่าพี่น้องคุ้มทั้งคุณอยู่ล่ะแล้วก็กำลังปรึกษาหารือกับทั้งอบตท่านผู้ช่วยท่านธนวัฒน์อยู่กับพยาบาลหมู่แปดเพิ่นอยู่ว่าจะหาหมอทำมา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 ไล่ปอบออกนี้กัน
เว้ยอย่าไปหาอันไกลก็ได้ดอกพอใหญ่กำนัน
ผมสิสิสิเอาใช้ท่านครับ
อันเลี้ยงปอบเลี้ยงผีเนี่ยเว้ยผมปราบก็ได้
เออมันมันเอาพี่น้องฟังบ่มันสิแม่นบ่
เจ้าเปลี่ยนอยู่ติ
เว้ย เว้ยเลี้ยงหมูนี่หมูเจ้ายังบ่ฮู้จัก
โอ้ยไปเรียนมาแต่ไส
ฤทธิ์ของข่อยตัวนี่ข่อยมีหนังสือทำอุ้ยจะมาเว้าหลาย
โอ้กะท่านเอาพอยังไงสนะ
เด้เอากันพี่น้องวางซั่นก็เห็นเห็นพร้อมกันเนาะ
ครับ เออ
แม่นครับแม่นเอากันหนีแน่น่านี่ก็ได้หาคนคนนี้
เออกัน
ผมไม่ยากหรอกครับ ผม
เอาโอเคครับผม
ที่จัดการเองครับพอกันนะครับ
ที่ประชุมเฮานี่ตกลงเอาเอาพ่อใหญ่นี่แท้ติ
พอใหญ่คำใหญ่นี่แหละครับ
อ่า เออพ่อใหญ่ทำใหญ่เลยว่าติ
เออ ครับครับตกลงเอาเรานั่นละเราคือที่เป็นคำอีหลีละเนี่ย
เออเอาคันที่ประชุมวางซั่นก็
โอ้ย
เบิ่งหน้าแล้วอะ
ก็ก็
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
มันท่านโซ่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 
เออ พี่น้องเบิ่งจักบาทกัน
ตาผีย่านอยู่เลยล่ะ
เด้อพี่น้องเด้อ
แท้สิพ่อใหญ่
เลี้ยงหมูนี่ผมสิคันอาสาเอาไปปราบผีปอบเอง มันสิกินเป็ดกินไก่ไม่แต่หมูวัดผมกินฮอนฮานพุ่น
จะพาแรงเด้อพ่อใหญ่
เอาอีหลี
จะพา
เลี้ยงนี่พอไงกำนันไว้ใจได้เด้อครับเด้อ
ครับผม
ครับเอาจังสั้นพี่น้องสุขุสุขคนเด้อบ่ต้องย่านบ่ต้องพาลูกพาเต้าตกอกตกใจเด้อครับเด้อ
เด้อ
เดี๋ยวสิว่าคุยเดี๋ยวทำไงสิออกฤทธิ์เองช่วงนี้ล่ะ
ว่าแต่จะพาแรงเด้อพ่อใหญ่คำใหญ่จะพาแรงเด้อลูกน้องน่ะ
เออเอออันสองนั่งสองอีนั่นน่ะ อันสุดฟังในเรื่องเขาเจ้าประซุ่มหยังกันนะสุดเข้ากันคุยกันอยู่หันอีนั่งลูกเจ้าของอะไรกันนาเหมือนนาเหมือนเด้
เอามันไผล่ะลูกเราเสีย เอาลูก
เยี่ยม
ไผล่ะลูกเราเสีย เอาลูก
เยี่ยม
ลูกพ่อใหญ่คำใหญ่เหรอ
มึงมือตาบังพอมึงบ่นี่
นี่อย่างเดียวเนี่ยอีพ่อ
คุยกันอยู่หันรับหูรับตาส้นกันหาสูมึงหูจักว่าพอมึงในตำแหน่งบ่นี่ห่วยตำแหน่งปราบปอบด้วย บัดนี้พอมึงที่มีซื้อ ไปบอกแม่มึงได้เลยว่าพอมีตำแหน่งเลยลูก
ตำแหน่งตำแหน่งปราบปอบนะพ่อ
มึงจะยำ
เจ้าก็ได้เนาะอารมณ์ซีเรียส
โอ้มักสมาร์ทไปได้ไงเนี่ย
ครับกันพี่น้องเขาตกลงกันว่าสิเอาพ่อใหญ่พ่อใหญ่ทำใหญ่เขากะตัวมือไปเกียรติให้เรานะครับ
พ่อผู้ใหญ่อยู่ไหมคะ
อยู่ครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
แฮมเอาน้ำมาต้อนรับแขกเวลาเอ้ย คุณนายมันมาเยี่ยมมายามเนี่ย
พ่อผู้ใหญ่ วันนี้บรรยากาศดีนะจ๊ะ
คือซาแท้ละล่ะลุกไปไหวคุณนายเพิ่นเนี่ยน่ะเอาน้ำให้เพิ่นเอาคุณนายผมว่าสิฝากลูกสาวเฮ็ดงานพอมีงานให้ลูกสาวผมเฮ็ดบ่
สองคนนี้ฉันก็รับมาเหมือนกันจะไปทำงานด้วยกันเหมือนกันจ้ะคนที่จะไปงานกับฉันต้องสวยนะจ๊ะพ่อผู้ใหญ่
ครับเบิ่งลูกสาวผมสวยบ่ครับเนี่ยคุณนายครับ
เนี่ยมันต้องหุ่นอย่างฉันเนี่ยยังไงฉันก็จะรักหนูเราลุกดูสิอืมสวยไม่สวยก็ไม่เท่าไหร่หรอก แต่ว่าขอให้เป็นลูกผู้ใหญ่บ้าน ฉันก็จะรับพ่อผู้ใหญ่ห้องน้ำอยู่ไหนจ๊ะขอเข้าห้องน้ำหน่อย
ทั้งนี้ครับไปเลยครับคุณนายครับเนี่ยเดินไปเลยครับ
ว่าพ่อผู้ใหญ่สวยดีจังเลยนะ
โอ้ยปอบเขาคนปอบเขาคนปอบเขาคนแล้วมาเบิ่งครับพี่น้องเอ้ยบัดนี้ปอบเขาคนปอบเขาคนตาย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 มาเบิ่งซอยกันเด้อพี่น้องบ้านเมืองเอ้ยตายตายตายมาเบิ่งเด้อไปหาหมอทำมาหยังมาได้เด้ออื้อเฮ้อมีจัดเลยบาดนี้ปอบเขาอ่ะ
ได้ปอบปอบสิออกให้นอกบาท
แต่นี่ปอบจังไดมาเขา
ตาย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 มาเบิ่งเด้อพยาบาลเด้อบาทนี่เฮ็ดจังได
เฮ็ดจังไดล่ะสิได้หมอทำเธอมาไล่ออกให้นี่ฮะ
เขาสิเฮ็ดจังไดจังสิออกให้ เออพยาบาลเขาสิเว้ากันว่าจังไดสิเอาแบบใดปรึกษากันแบบใดโอ้โหบ่แม่นเขาเด้อบาทเนี่ย
หมอทำอยู่สาย โอ้ หาแถวแล้วบัดเนี่ย
เฮ็ดจังไดบาทนี่เฮ็ดจังได
เป็นหยังคุ้มนี่เป็นหยังมาห้องกันแล้วเขาเรียกเสร็จแล้วนี่
ปอบเขาคน ปอบเขาคนปอบเขาคนไปทำเลยมาเบิ่งเด้อ
บอกใส่ที่มันสแกล้าเขาคนแถวแถวมูที่แท้มาต้องมาเอิ้นกูหรอกกูมาแล้วหยุดมึงมาแต่ไส
กูไม่พูด กูไม่บอก
มึงอย่ามาพูดไทยใส่กูเด้โอ้ไทยใส่กูเด้เหยียบข้อมึงลงนี่เด้มึงหูจักทำไงบ่เนี่ยเอ้ยมึงมาจากบ้านไหนดาบกูทังหน้าผากเอาได้เนี่ย
กูไม่บอก กูไม่พูด
มึงสิออกคือบ่ออก บอกกูมา
กูบอก
ปาดโจบอกกูปาดข้อมึงได้เนี่ยเอ้ยมึงจะไปใช้มึงจะออกคือบ่ออกโอ๊ยจะเฝ้าน้ำมันไปมาเอาขากูออกก่อน มันจะไปหอนใส่ซ้ำกบนี่แม่มาเพียมาเพียมาเอาขากูออกก่อนเออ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 ขาดอยู่ขากูขาดอยู่ขากู
เอาขาไปนังเราพยาธรรม
ขาของขาของ
ขาขาใส่ละฮะเนี่ยโอ้ยเจ้าก็ไปทืบแห้งจนขาหลุดขาหลุดลงไปในเตียงแล้วนี่แม่
ขาข้าเตียงขาข้าเตียง เออ
เอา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 เด้อเอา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 
โอ
โอ้้พักแถวบาดนี่แม่จนขาขาเตียง
ปอบว่าตายดอกขา
เออ